เป็นแบบว่างานภาษีนะครับ
ไป เขาจะผูกเขาจะผูกแขน
เขาทำช่องเขาจะต้อง จับเดินถือกล้องไปทุกมุม
ภาษีสู่ขวัญนะครับ ครับ
ไม่จะไปตั้งแล้วปล่อยมันทำงานไป
ก็ขอเชิญนะครับได้ยินแล้วก็เชิญทางนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ
เข้า เสียงเขา
เสียงเข้ามากล้องหมดแล้ว
ครับก็ขอเชิญนะครับ
หนูแฟนแฟนแฟนเขา YouTube คนหนึ่งเลยแหละ
เหรอ
เอฟ ซี YouTube
ตอนนี้ทางด้าน
อยาก ไปไปทำ YouTube กันไหม
เออหนู
ผู้นำเราก็พร้อมแล้วนะครับ
หนูมีงานของหนู
ก็จะได้เวลาแล้วก็ขอเชิญ
น้าไม่มีงาน
หนูชอบดูหนูชอบ
ทุกท่านเลยนะครับ
น้าไม่มีงาน
ดูเขา
ที่ลานศาลาภูไทยของวัดของเรานะครับ
เวลามันไม่พอถ้าจะทำจริงจังมันไม่มันต้องทุ่มเวลามัน
ไม่ต้องทุ่มหรอกทำไปเรื่อยๆก่อน
ครับเออเดี๋ยว
เอายายเบล
เชิญทาง เชิญทางศาลก่อนเลยฮะท่านผู้นำทั้งทุกนะทุกท่านเลยนะ
ยายเปียวไปงานแต่งค่ะวะ ไม่รู้แต่งใครคนได้การ์ด
หนูเห็นคนหนึ่งขับมาหนูก็นึกว่ายายเบลหนูก็ยกยกมือไหว้เอาไม่ใช่ไม่ใช่
เชิญจุดธูปทางศาลซะก่อนนะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะขอเชิญด้านในนะจัดเก้าอี้ไว้แล้วนะฮะ ขอเชิญเลย
เอ้า ก็ไปนู่นกันแล้ว
ไปไหน
นู่น
ไปศาลก่อนครับไปศาล
ศาลยายภูไทย
จุดธูปที่ศาลซะก่อนนะ
เอ้ายายเปียวอยู่นี่เลย
หนูก็ว่าหนูไม่ใช่เหรอเปล่า
แล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับของ บ้านของเรานะบ้านเกาะกระทิงของเรานะครับ
เอาคน ทำไมสวยจังวันนี้น่ะ
งานแต่งหนูก็ว่าเอ้าไม่ใช่ยายเบล
งานประเพณีบนภูไทย ผูก
ตะวันว่ายายเปียวไปงานแต่ง
แขนนะฮะบายสี
เออก็เดินโม่มาอยู่ก็มองอยู่ว่าใช่หรือเปล่าไปยื่นซอง
บายสีนะครับว่างั้น สู่ขวัญ สำหรับท่านผู้นำนะฮะ
ฟาว
โอ้ นู่นนู่นไปดูนายกอันตุจ้ายายภูไทย
พอดีวันนี้นะไม่ได้เจตนามาเป็นโฆษกนะครับ
กระทุจ้า มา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 
มาขายก๋วยเตี๋ยว พอดีผู้ใหญ่สงบท่านยัดให้มา
เก้าอี้ไม่พอ
ยัดแต่ไม่ให้ซองไม่ยัด ซองแกบอกไปเก็บกับผู้ช่วยตี
เป็นพิธีนะคะพิธีไหว้ยายภูไทยนะคะ
อ่าครับสำหรับท่านที่เดินทางมาถึงนะครับขอเรียนเชิญด้านในนะฮะ อ่าตอนนี้ท่านผู้นำนะก็ได้ไปที่หน้าศาล ยายภูไทยของเรานะครับเพื่อเป็นการบวงสรวงครับ แล้วก็จะได้มาทำพิธี ผูกแขนนะครับ บายสีสู่ขวัญตามประเพณีภูไทยของเรานะครับ ขอเรียนเชิญนะครับท่านใดที่จะไปหน้าศาลก็ขอเรียนเชิญ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทานอาหารเช้าก็ขอเรียนเชิญนะใน บริเวณโรงครัวของเรานะครับ แล้วอีกไม่นานนะครับบ้านโกทิงของเราก็จะมีงานประเพณีภูไทย นะอันยิ่งใหญ่เหมือนทุกปีนะครับปีนี้คงไม่คงไม่พลาดนะ เพราะว่าก็ยังไม่แน่ฮะสถานการณ์โควิดมันยังไม่คลี่คลายเท่าไหร่ นะ
ดู
ก็วันต่อวันนะฮะ
นู่นเลยนะคะยายภูไทยเรา
ตามแผนกำหนดการนะ งานประเพณีภูไทยของเราก็วันที่ห้านะครับ วันที่ห้ากุมภาพันธ์นะปีนี้นะ วันที่ห้าตรงกับวันอาทิตย์ วันเสาร์โฆษก จำเป็นนะ ครับปีนี้ก็เช่นเดิมนะงานน่าจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะว่าท่านผู้นำหลายๆท่าน
พิธี ไหว้ นะคะไหว้ยาย
ให้ความร่วมมือนะ
ภูไทย
ให้ความอุปการะ บ้านเกาะกระทิงของเรานะปีนี้อาจจะใหญ่กว่าเดิมนะ วันที่ห้านะครับอย่าลืม เช่นเดิมก็มีการ ตักบาตรนะตอนเช้าเหมือนเดิมตอนคืนก็มีการเล่นนิดหน่อย
ไหว้เลยค่ะ
แต่ตรงนี้ยังไม่แน่นอนนะไม่แน่นอนเพราะว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะ สำหรับนางรำครับนางรำเตรียมตัวเลย ไม่รู้ว่ามีกี่ชีวิตนะธรรมดานางรำของเราที่ตกไปห้าหกชีวิตห้าหกสิบนะเกาะกระทิงของเรา แต่วันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามากี่ชีวิต นะไม่รู้ว่าทางเจ้าภาพหาไว้เท่าไหร่ น่าจะเยอะอยู่ฮะน่าจะเยอะอยู่อาจมีการเตรียมตัวไม่ทันนะ ไม่เหมือนงานบุญบั้งไฟครับถ้าบุญบั้งไฟเยอะนะ
ถ่ายแล้วคะหรือว่าถ่ายวิดีโอ
เอารับรับเข้าไปปักข้างใน ค่ะ รับไปแล้วรับไปแล้ว สำเร็จผลจะพัฒนาก้าวหน้าต่อไป มามา ได้อยู่ อ่ะไอ้ไอ้นี่ ตรงต่อ นี่ยังอีก แล้วตรง ไปนั่งข้างในกันเลย นั่งข้างในเลยพอดีทางนี้เสร็จแล้วให้ นางรำจัดการเลยนางรำไม่นั่นเลยจุดธูปเสร็จแล้ว รอนางรำเตรียมพร้อมเลยเสร็จแล้ว เอาคนนั้นไปไหนล่ะ จานจานนางลำลำมึงนี่บ่ให้นายกมานั่งทางเดินทางนี้บ่ นายกเชิญทางนี้เลยค่ะเชิญค่ะ
ครับนางรำฮะนางรำ อ่าออกจากหลังเวทีมาได้เลย ตอนนี้พร้อมแล้ว
พร้อมแจกลอตเตอรี่เลยไหมครับเนี่ย
วันนี้เป็นเวทีดินนะเวทีดิน ยายจันยายจันตรงไหนนางรำอ่ะ โอ้กลางแดดเลย ไม่เป็นไร
เอามองไหน
เอาตรงนี้เลย ท่านอบตบอกเอาในร่มนี่นะสงสารนางรำ
เอาข้างหลังนั่นแหละ
เวทีก็เวทีดิน แหมยังรำตอนคืนเดือนหงายซะด้วย สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะฮะทุกท่านเลยนะ วันนี้ผมไม่ได้เตรียมการมา ครับขอเชิญนะนางรำ
มาทุกท่านเลยนะคะวันนี้
ครับขอเชิญด้านในนะอ่า อ่าสำหรับพ่อพี่น้องที่มาร่วมงานนะนั่งเก้าอี้ด้านในเลย
อนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ